สนับสนุนคลิปโดย เดอะฟาบิกอยุธยา อยู่ในทำเลในตัวเมืองอยุธยาใกล้กับวัดกล้วย แหล่งจำหน่ายผ้าสำเพ็งพาหุรัดของอยุธยาแหล่งใหญ่ที่สุดนะครับ จำหน่ายผ้าไหม ผ้าซิ่น ผ้าจก หรือชุดพิธี ชุดแต่งงานนะครับ ชุดจัดอีเวนต์หรือผ้าในการจัดอีเวนต์ต่างๆนะฮะ ออกแบบและจำหน่ายผ้าม่านทุกชนิดรางม่านนะครับ สนใจทักหรือโทรกันได้นะครับ เอาละครับ หลังจากนี้ไปมารับชมคลิปกันต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมผู้สนับสนุนครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับช่อง TURUNMUTHU อีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับมาพบกับข่าวความการเปิดตัวของรถรุ่นใหม่ที่จะมีในเดือนนี้นะครับ คือ Mazda สอง Minor Change แล้ว Minor Change อีกนั่นเองนะครับ ก่อนไปกดรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง TURUNMUTHU ด้วยนะครับ เราจะร่วมกันสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับผมไปด้วยกันนะครับทุกคน ฝากกดด้วยนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับผมก็จะบอกว่า Mazda สอง ตอนนี้ก็จะมี Minor Change อีกครั้งนะครับ ซึ่งตัวโมเดลเนี่ยลากมาถึง เก้า ปีแล้ว จะ Minor Change แล้ว Minor Change กันอีกนะครับ ลากขายกันต่อยังไม่มีโมเดลใหม่นะ ไม่ต้องไม่ต้องรอยังมีความหวังนะครับ ตัวนี้เราจะได้เวอร์ชันไทยเนี่ยเราจะได้เหมือนกับเวอร์ชันญี่ปุ่นเลย มันจะมีออกมา สาม รุ่นนะครับ ก็มีรุ่น บี ดี นะครับ รุ่น Sunlit แล้วก็รุ่น Sport นะทุกคน ซึ่ง สาม รุ่นนี้ Mazda มาเน้นแนวแบบว่าเหมือนจะไม่ได้แข่งเรื่องเทคโนโลยีหรือดีไซน์แล้วเขาจะเน้นไปทางตะมุตะมิหรือว่าแนวน่ารักจุ๋มจิ๋มในรุ่นรถยนต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการตลาดแบบใหม่ของ Mazda สอง นั้นมาในแนวไหนอ่าและเดี๋ยวรถเปิดตัวจริงๆจะนำรายละเอียดมาให้ชมกันอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เรามาชมกันคร่าวๆก่อนว่าข้อมูลที่ได้มาตอนนี้ก่อนที่รถจะเปิดตัวใหม่เนี่ยมันจะมาแนวไหน ไม่ต้องคาดหวังนะว่าตัวรถอ่ะจะแบบว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เยอะแยะอ่ะเรามาชมเลยครับที่เห็นอยู่นี่คือน่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ คือเป็นรุ่นที่เขาแบ่งมาแล้วว่าจัดรูปทรงสปอร์ตกระจังหน้าสไตล์แบบดุดำแล้วก็สีดำนะฮะทุกคน ข้อมูลที่คร่าวๆนะครับ ที่จะมาที่เปิดตัวกันในเดือนนี้แหละ ที่ทุกคนจะได้เห็นอีกไม่นานนี้แหละครับ ส่วนล้อแม็กจะได้ขอบ สิบหก นิ้วแล้วนะ เออ ลายแบบว่าปัดเงาพร้อมกับพ่นสีดำสลับกัน อ่า ลายนี้เลยครับ ทุกคน ส่วนในรุ่นที่ตะมุตะมิตะโมะตะแมะจุ๋มจิ๋มจำจำนี่คือรุ่นนี้ครับทุกคนรุ่น บี ดี มันเน้นแบบแนวผู้หญิงผู้หญิงทุกคนดูนะครับสีนี้ก็จะมีมานะ ดูนะครับทุกคน พร้อมล้อแม็กดูล้อแม็กล้อแม็กได้ลายนี้นะ อ่า ล้อแม็กได้ลายนี้นะครับแต่ว่า มันจะมีแนวการเรียกว่า เนี่ย แต่งแบบนี้ออกมาให้อ่ะดูดิ ตะมุตะมิไหมลายล้อแม็กด้วยเนี่ยแหละครับรุ่น บี ดี ก็เป็นการตลาดใหม่ของ Mazda Thailand นะที่จะเกิดขึ้น ดูนะครับในส่วนของล้อแม็กเองก็เล่นสีแบบนี้เลยครับ Ford Ranger Stormtrak มากันแล้ว Mazda ก็ต้องมาด้วยครับสีแดง เขาเรียกร้อนแรงเลยล่ะในรุ่น บี ดี นะทุกคนที่จะมีเกิดขึ้น เอาล่ะ ก็มาดูต่อมาครับ อ่า รุ่นที่จะมาต่อมานะครับผม รุ่น Sunlit นะครับตัวนี้จะเน้นแบบหรูหรา เน้นความแบบพรีเมียมหลังคาดำอะไรประมาณนี้นะฮะรุ่นที่จะเกิดขึ้น และก็ยังมีรุ่น Standard ด้วยนะครับซึ่งจะได้ล้อแม็กแบบนี้นะฮะ พร้อมกับด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบเรียบๆง่ายๆในรุ่นของรุ่นกลางนั่นเองดูนะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ ผมว่าทุกคนคงไม่ว้าวมันเท่าไหร่ผมคิดว่านะเพราะมันก็ไม่หนีจากเดิมเท่าไหร่เพียงแต่เขาอาจจะทำให้มันดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ในรุ่นของสปอร์ตนะครับก็จะเพิ่มหลังคาลมดำมาให้ด้วยหลังคาดำทำสีแล้วกันในส่วนไฟหน้าทรงเดิมครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับไฟหน้า ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นทรงแบบคางหมูอะแต่ว่าเป็นแบบปิดคล้ายๆรถไฟฟ้าเห็นป่ะแต่จะเล่นพ่นสีดำ ในส่วนรุ่นตะมุตะมิก็เหมือนกันครับก็ทำสไตล์เดียวกันแบบนี้เช่นกัน ส่วนชายล่างนะครับทำเหมือนลักษณะดีไซน์มาเหมือนปากคนไม่ค่อยพอใจอะทุกคนแบบมันงุ้มลงอะเห็นป่ะเหมือนคนแบบ เหมือนไม่พอใจสักอย่างอะเนี่ยตรงนี้เลยครับ ชายล่างจะเป็นแบบนี้แม้กระทั่งรุ่นตะมุตะมิก็เหมือนกันก็จะเป็นทรงนี้นะทุกคนแต่ในรุ่นสปอร์ตผมว่ามันดูดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยกระจังหน้าแบบรุ่นสปอร์ตเห็นป่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตก็คือมันจะน่าจะขายในรุ่นนี้เยอะหน่อยนะไอ้รุ่นตะมุตะมิแล้วแต่คนชอบนะทุกคนส่วนกระจกมองข้างพ่นสีดำแน่นอนพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศาไม่ลืมที่จะให้มาแน่นอนทุกคนพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี และระบบพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ ส่วนสปอยเลอร์หลังนะครับเขามามาแน่ๆแหละในรุ่นห้าประตูแต่ว่าขอบอกว่า เขาจะพ่นสีรมดำมาให้นะครับพ่นสีดำมาให้นั่นเอง ในส่วนของชายล่างก็จะมีคิ้วมาเสริมนิดนิดหน่อยๆให้รถมันดูเหมือนแปลกขึ้นมานิดนึง พร้อมกับ reflector สะท้อนแสงและปลายท่อไอเสียนั่นเอง โดยรวมนะครับด้านหลังบอกเลยว่าไฟท้ายเองก็ยังใช้ไฟเดิมอยู่นะทุกคน ในรุ่น Minor Change ตัวตัวเนี้ยที่จะมาลากขายกันเนี่ย นะแล้วก็ในส่วนของ ด้านหลัง ก็เมื่อดูกับรถที่มันขายอยู่แล้วมันแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมทุกคน เหมือนมีเอาอะไรมาแปะด้านล่างกันชนเข้าไปนิดนึงอ่ะแล้วให้แบบมันขายต่อได้ อ่าก็อาจจะเป็นเรื่องของต้นทุนหรือว่าเขาต้องการลากขายโมเดลนี้ต่อไปเนาะส่วนภายในก็จะมีสามรุ่นเหมือนกันนะครับรุ่น บี ดี รุ่น Saris แล้วก็รุ่น Sport นั่นเอง อันนี้เป็นรุ่นตะมุตะมิก็คือรุ่น อ่า บี ดี นะครับภายในจะเป็นสีเดียวกับตัวรถน่ะรถคุณสีเทาคุณก็ได้ข้างในสีเทาสีเขียวก็ได้สีเขียวเนี่ยขอบตัวเนี้ย อ่าเล่นตามสีรถเลยครับทุกคน ในส่วนของเบาะนั่งก็เหมือนกันในเบาะนั่งอ่ะในรุ่นสปอร์ตก็จะได้แบบดำโทนได้แดงแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นตะมุตะมิก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงให้โทนสีนะครับ เห็นไหมครับโทนสีที่สว่างกับรุ่นสปอร์ต เบาะนั่งคู่หน้าเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ทรงเดิมทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยนเบาะนั่งด้านหลังก็เหมือนกันทรงเดิมทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงผิดเพี้ยนนะครับผมเดาคาดเดาว่าอันนี้อาจจะขึ้นราคาแค่หมื่นเดียวหรืออาจจะไม่ขึ้น ขึ้นไม่เยอะหรอกครับเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายส่วนด้านหลังที่เก็บของก็ยังน้อยเหมือนเดิมทุกคน ก็พับ หกสิบ สี่สิบ ได้แล้วกันอ่าแล้วก็มีถาดบังสายตามาให้อยู่แล้วแน่นอน แล้วก็ในรุ่นต่างๆอ่ะแน่นอนเวอร์ชั่นหลังคาดำมีมาให้แน่ๆนะครับทุกคนรอได้เลยสำหรับคนที่ชอบรถเล็กแล้วก็อีโคคาร์แบบว่ากระทัดรัดขับในเมืองในกทมหรือว่าในที่รถติดขับง่ายๆจอดง่ายๆในห้างนะครับรอซื้อได้เลยแม้กระทั่งสีน้ำเงินหลังคาขาว ในเวอร์ชันไทยที่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะได้หรือเปล่าแต่หลังคาดำออกมาแน่ๆไม่ต้องกลัวทุกคน อ่า เนี่ยครับเวอร์ชันอย่างเงี้ยได้เห็นแน่สีขาวหลังคาดำแต่คอมเมนต์ส่วนตัวนะนี่อย่าว่ากันผมรู้ว่ามันไม่ค่อยเข้าทุกคนว่าไหมมีคอมเมนต์ยังไงมาลงกันว่าสวยไม่สวยตัวเนี้ยเนี่ยตัวตะมุตะมิล่ะ อ่า ตัวแบบน่ารักจุ๋มจิ๋มจ๋อมแจ๋มอะไรก็ว่าไปเนี่ยตัวเนี้ย เอาละครับก็มาถึงในท้ายคลิปแล้วนะทุกคนก็มีข่าวข่าวของ Mazda สอง Minor Change มาฝากแหละแต่ว่าเปิดตัวเดือนนี้แน่นอนเดี๋ยวเรารอดูจะเอามาให้ชมกันอีกทีเรื่องของราคานะครับฝากกดติดตามด้วยนะสวัสดีครับ